หลังจากที่กานต์และภพตัดสินใจที่จะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ด้วยกันทุกอย่างดูเหมือน จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นพวกเขาต่างคนต่างให้คำมั่นว่าจะพยายามปรับตัวและทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือเรื่องราวในอดีตบางอย่างยังคงรอที่จะเปิดเผย กานต์ยังคงใช้ชีวิตในเมืองเช่นเดิม ส่วนภพก็ยังคงต้องทำงานที่ต่างจังหวัดทั้งสองต้องการเวลาเพื่อวางแผนอนาคตว่าจะจัดการกับชีวิตของพวกเขาอย่างไร แต่ในขณะที่ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไป ปัญหาที่พวกเขาไม่คาดคิดก็เริ่มปรากฏ เช้าวันหนึ่งกานต์ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทของเธอแอนนาซึ่งหายไปจากชีวิตเธอมาหลายปีตอนที่การรับสายเสียงของแอนนานั้นเต็มไปด้วยความกังวลและความตื่นตระหนก กานต์ฉันต้องบอกอะไรกับเธอเรื่องของภพ มันมีบางอย่างที่เธอควรรู้แอนนาพูดเสียงสั่น กานต์ตกใจหมายความว่ายังไงแอนนาเกิดอะไรขึ้น แอนนาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อก่อนที่คุณสองคนจะแยกทางกันในครั้งแรกภพเขาเคยมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเธอควรรู้เรื่องนี้ก่อนที่มันจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเธออีกครั้ง คำพูดของแอนนาทำให้กานต์รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่คาดคิดเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนและตอนนี้สิ่งที่เธอกลัวที่สุดคือการที่เรื่องนี้จะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่มใหม่อีกครั้ง แอนนาเธอหมายถึงอะไรเขามีคนอื่นงั้นหรือการถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสน ฉันไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดแต่มีข่าวลือว่าในช่วงเวลาที่คุณกับภพห่างกัน เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ถูกเก็บเงียบไว้เธอควรจะถามเขาให้ชัดเจนก่อนที่จะเดินหน้าต่อไป แอนนาบอกอย่างตรงไปตรงมา การรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อภพเริ่มสั่นคลอนเธอตัดสินใจว่านี่คือเรื่องที่เธอจำเป็นต้องเผชิญหน้าและจะไม่ปล่อยให้มันมาทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาอีก วันต่อมาการเดินทางไปหาเขาที่ต่างจังหวัดเธอไม่สามารถเก็บความสงสัยนี้ไว้อีกต่อไปขณะนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่เงียบสงบการมองดูภพที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอเธอรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่อยู่ในใจของเธอ ภพฉันต้องการถามอะไรคุณสักอย่างและฉันอยากได้คำตอบที่ตรงไปตรงมาการเริ่มต้นพูดด้วยความมั่นคง ภพมองเธอด้วยความสงสัยมีอะไรเหรอการคุณดูเครียดไป คุณมีคนอื่นในช่วงที่เราห่างกันใช่ไหมฉันได้ยินมาจากแอนนาการถามตรงๆสายตาของเธอจับจ้องไปที่ภพ คำถามนั้นทำให้ภพนิ่งไปครู่หนึ่งเขามองหน้าการและถอนหายใจการผมไม่เคยอยากจะปิดบังอะไรจากคุณแต่ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่สำคัญพอให้พูดออกไปใช่ตอนที่เราห่างกันผมเคยมีความสัมพันธ์กับใครบางคน คำสารภาพของภพทำให้การรู้สึกหนาวไปทั้งตัวหัวใจของเธอเจ็บปวดแต่ก็รู้ว่าต้องเผชิญกับความจริงนี้ แล้วเธออยู่ที่ไหนตอนนี้การถามอย่างยากลำบาก ภพส่ายหน้าเราเลิกกันไปนานแล้วเธอไม่ได้อยู่ในชีวิตผมอีกต่อไปสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือการสร้างอนาคตกับคุณ การเงียบไปครู่หนึ่งเธอรู้ว่าภพจริงใจแต่การรับรู้ถึงอดีตที่เขามีคนอื่นยังคงทำให้เธอรู้สึกสับสน ฉันต้องการเวลา กานต์พูดเบาๆก่อนจะลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินออกไปทิ้งภพไว้กับความรู้สึกผิดและความไม่แน่นอนในหัวใจ หลังจากการพูดคุยกับภพกานต์กลับมาที่ห้องพักด้วยหัวใจที่สับสนความรู้สึกหลากหลายที่ผสมผสานกัน ทั้งความโกรธความเสียใจ และความสับสนเธอรู้ว่าภพไม่ได้ทำผิดอะไรแต่การได้รู้ว่า เขาเคยมีคนอื่น ในช่วงที่พวกเขาห่างกันทำให้เธอต้องทบทวนความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้ง การนั่งลงบนเตียงมองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้ายามเย็น ที่เคยสวยงาม ตอนนี้กลับดูมืดมัวเหมือนหัวใจของเธอเธอรู้สึกสับสนว่า ควรจะจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไรดีความเชื่อมั่นในภพเริ่มคลอนแคลนแม้ว่า เขาจะอธิบายอย่างชัดเจนว่าเรื่องราว ในอดีตนั้นจบไปแล้ว แต่ความเจ็บปวดที่ได้รู้ถึงความจริงนี้ก็ยังคงอยู่ในใจของเธอ ฉันควรทำยังไงดี กานต์พูดกับตัวเองอย่างหมดหนทาง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดดูข้อความจากแอนนาเพื่อนที่เป็นคนบอกเรื่องนี้กับเธอแอนนาส่งข้อความสั้นๆ มาให้กำลังใจ แต่กานต์ก็รู้สึกว่าคำพูดเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น เวลาผ่านไปจนถึงค่ำกานต์ตัดสินใจออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้ที่พักเธอต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะที่เธอเดินผ่านต้นไม้ใหญ่และดอกไม้ที่บานสะพรั่งลมเย็นพัดมาสัมผัสใบหน้าความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ในใจเริ่มคลายลงเล็กน้อย ทันใดนั้นกานต์ก็คิดถึงการที่เธอและภพเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอดีต ช่วงเวลาที่พวกเขาหัวเราะและยิ้มไปด้วยกันในวันเก่าๆความทรงจำเหล่านั้น ทำให้เธอเริ่มตระหนักว่าภพยังคงเป็นคนที่เธอรักแต่การรู้ความจริงในอดีตกลับทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคง ระหว่างที่เธอกำลังเดินคิดทบทวนสิ่งต่างๆอยู่เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นภพโทรมาหา กานต์คุณอยู่ที่ไหน ผมอยากคุยกับคุณอีกครั้ง เสียงของภพฟังดูเต็มไปด้วยความกังวล กานต์หยุดเดินครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับไป ฉันอยู่ที่สวนสาธารณะฉันแค่ต้องการเวลาคิดอะไรสักพัก ผมเข้าใจผมไม่อยากเร่งรัดคุณ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมพร้อมจะพูดคุย และเคลียร์ทุกอย่างที่ยังค้างคาใจ ภพพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ฉันรู้ว่าคุณอยากจะให้เรื่องนี้จบแต่ฉันก็ยังต้องการเวลา กานต์ตอบกลับไปเบา ฮ่าฮ่า ผมเข้าใจ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เราไปต่อได้ ภพพูดเสริม กานต์เงียบไปครู่หนึ่งเธอรู้ว่าภพพยายามและจริงใจ แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าหัวใจของเธอพร้อมหรือยังที่จะให้โอกาสอีกครั้ง ขอฉันคิดดูก่อนนะภพฉันต้องการเวลา กานต์ตอบแล้วตัดสายไป หลังจากนั้นกานต์นั่งลงบนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่คิดถึงคำพูดของภพและสิ่งที่เธอรู้สึกอยู่ในใจ เธอรู้ดีว่าอนาคตของพวกเขายังไม่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่ง ที่เธอแน่ใจคือความรักที่เธอมีต่อภพนั้น ไม่เคยหายไปเพียงแต่เธอต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อใจเขาอีกครั้ง หลังจากที่กานต์ใช้เวลาทบทวนความรู้สึกของตัวเองอยู่หลายวันเธอก็เริ่มรับรู้ว่าความรักที่เธอมีต่อภพนั้นยังคงอยู่แม้ว่า จะมีความเจ็บปวดจากเรื่องราวในอดีตแต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านความกลัวและความไม่มั่นคงที่เกิดขึ้น หากเธอยังอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้ วันนั้นกานต์ตัดสินใจว่าจะพบภพเพื่อพูดคุยกันอีกครั้งเธอเตรียมตัวใจ พร้อมและหวังว่าบทสนทนานี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับพวกเขาทั้งสอง เธอได้นัดภพไว้ที่ร้านกาแฟร้านเดิมที่พวกเขาเคยมาพบกันครั้งล่าสุด เมื่อเดินเข้ามาในร้านกานต์เห็นภพ นั่งรออยู่ที่มุมหนึ่งของร้านใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและคาดหวังเขาเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นกานต์เดินเข้ามาแล้วโบกมือเรียกเธอให้มานั่งด้วยกัน กานต์ขอบคุณที่คุณมาผมดีใจที่เราจะได้คุยกันภพกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน กานต์นั่งลงแล้วพยักหน้ารับฉันก็อยากเคลียร์เรื่องที่ค้างคาใจเหมือนกัน ภพมองกานต์อย่างจริงจังผมรู้ว่าเรื่องในอดีตมันทำให้คุณเจ็บปวดผมไม่เคยอยากทำร้ายคุณแต่ผมก็เข้าใจถ้าคุณจะต้องใช้เวลาปรับตัว กานต์ถอนหายใจเบาๆก่อนจะเริ่มพูดฉันไม่ได้โกรธที่คุณเคยมีใครแต่ฉันรู้สึกว่าเราต่างคนต่างไม่ได้พูดความจริงให้กันตั้งแต่แรก ฉันเองก็มีส่วนที่ทำให้เรื่องราวของเราจบไม่ดีในครั้งนั้น ภพฟังด้วยความตั้งใจผมเข้าใจว่าความไว้ใจเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างใหม่ผมสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะปิดบังอะไรจากคุณผมอยากให้เราลองเริ่มต้นกันใหม่จริงๆการรู้สึกถึงความจริงใจในน้ำเสียงของภพเธอเริ่มเปิดใจฉันยังรักคุณนะภพ แต่สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดตอนนี้คือความชัดเจนและความซื่อสัตย์จากทั้งสองฝ่าย เราต้องพยายามสร้างมันขึ้นมาอีกครั้ง ภพยิ้มบางๆผมเข้าใจและผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีขึ้น ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม ทั้งสองนั่งเงียบกันไปครู่หนึ่งก่อนที่กานต์จะพูดต่อถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่เราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาด้วยกันไม่ใช่ปล่อยให้มันกลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป ภพพยักหน้าเห็นด้วยใช่เราจะเผชิญทุกอย่างไปด้วยกัน หลังจากนั้นบทสนทนาของทั้งสองค่อยๆกลายเป็นเรื่องราว ในอนาคตพวกเขาพูดถึงสิ่งที่ต้องการทำร่วมกันรวมถึงแผนที่จะปรับตัวเข้าหากันและใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้ง กานต์เริ่มรู้สึกถึงความเบาใจและความหวังใหม่ที่ก่อตัวขึ้นในใจของเธอการพูดคุยครั้งนี้ ทำให้เธอเห็นว่าภพจริงจังและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเดินหน้าต่อไป เมื่อพวกเขาออกจากร้านกาแฟทั้งคู่เดินเคียงข้างกันอย่างเงียบๆแต่บรรยากาศรอบตัวกลับรู้สึกอบอุ่นมากกว่าครั้งก่อนกานต์รู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มเปิดรับความรักอีกครั้งและภพก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน หลังจากการพูดคุยที่ร้านกาแฟกานต์และภพเริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นพวกเขาได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะกลับมาดีขึ้นอย่างที่ทั้งสองฝ่ายคาดหวังไว้กานต์รู้สึกได้ว่าภพพยายามทำให้เธอรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เช้าวันหนึ่งกานต์และภพตัดสินใจออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆทั้งสองเดินเคียงข้างกันตามทางเดินที่ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้สีสดใสและต้นไม้เขียวขจีลมเย็นพัดผ่านทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบสุข ฉันดีใจที่เรามาถึงจุดนี้ได้กานต์พูดขณะที่เธอหันไปมองภพเขายิ้มตอบเบาๆพร้อมกับจับมือเธอไว้ ผมก็เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าเราก้าวผ่านอะไรหลายๆอย่างมาแล้ว และตอนนี้ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันภพตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ทั้งสองหยุดยืนที่ริมสระน้ำขนาดเล็กมองดูน้ำที่ใส ราวกระจกสะท้อนภาพท้องฟ้า และต้นไม้รอบๆภพมองกานต์อย่างจริงจังเขาตัดสินใจที่จะพูดบางอย่างที่เขาคิดไว้มานาน กานต์ผมรู้ว่าครั้งนี้ผมจะต้องทำให้คุณเชื่อใจผมอีกครั้ง แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราสองคนไปต่อได้ กานต์ยิ้มบางๆ ฉันก็อยากให้เราไปต่อเหมือนกัน ฉันรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและครั้งนี้เราจะไม่ทำให้มันพังลงอีก ภพพยักหน้า ใช่เราจะไม่ให้ความกลัวหรือความไม่มั่นคงมาทำลายสิ่งที่เรามีอีกแล้ว ผมสัญญาว่าจะเปิดใจและซื่อสัตย์กับคุณทุกอย่าง กานต์พยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะหันไปมองท้องฟ้า ฉันเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจและเชื่อมั่นในตัวคุณอีกครั้ง เราทั้งสองคนต้องทำงานหนักเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เดินต่อไปได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ใช้เวลาร่วมกันในสวนสาธารณะคุยกันเรื่องอนาคตและสิ่งที่พวกเขาวางแผนจะทำด้วยกันความรู้สึกที่เคยหนักอึ้งในใจของกานต์เริ่มเบาบางลงเธอรู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งนี้อย่างเต็มที่ เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องกลับบ้านภพก็พากานต์ไปส่งที่หน้าบ้านเขาหยุดรถและหันไปหากานต์ก่อนที่เธอจะลงจากรถ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมอีกครั้งนะกานต์ผมสัญญาว่าครั้งนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังภพพูดด้วยความจริงใจ กานต์ยิ้มแล้วตอบกลับขอบคุณที่พยายามเพื่อฉันเหมือนกัน ครั้งนี้ฉันเชื่อว่าเราจะไปได้ไกลกว่าเดิม ภพยิ้มก่อนที่กานต์จะลงจากรถทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังมีความท้าทายรออยู่แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันความรักที่เคยสั่นคลอนตอนนี้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ในขณะที่ความสัมพันธ์ของกานต์และภพเริ่มมั่นคงขึ้นทั้งสองก็ต้องเจอกับอุปสรรคใหม่ ที่ไม่คาดคิดวันหนึ่งในขณะที่กานต์กำลังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่บอกว่ามีคนมาหาเธอที่หน้าบริษัท ใครมาหาฉันเหรอการถามด้วยความสงสัยเพราะปกติเธอไม่ค่อยมีใครมาหาเธอที่ทำงานแบบนี้ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอบอกว่าเป็นเรื่องด่วนเกี่ยวกับภพเพื่อนร่วมงานตอบ การรู้สึกตะขิดตะขวงใจแต่ก็รีบออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอมาถึงหน้าบริษัทเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูมีอายุประมาณใกล้เคียงกับเธอยืนรออยู่ใบหน้าของหญิงคนนั้นแสดงออกถึงความกังวล คุณคือกานต์ใช่ไหมหญิงสาวคนนั้นถามด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อย ใช่ค่ะคุณเป็นใครเหรอการถามกลับ ฉันชื่อมินตราฉันจำเป็นต้องคุยกับคุณเรื่องภพเขาไม่ได้บอกอะไรคุณใช่ไหมมินตราพูดตรงไปตรงมาราวกับว่าเธอรู้จักภพเป็นอย่างดี การตกใจและรู้สึกถึงความไม่สบายใจในทันทีหมายความว่ายังไงคุณรู้จักภพเหรอ มินตราถอนหายใจก่อนที่จะเล่าเรื่องราวให้กานต์ฟังฉันเคยเป็นคนรักของภพ เราคบกันมาก่อนหน้านี้แต่เขาจบความสัมพันธ์กับฉันโดยไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน ฉันเลยตามหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาจนได้รู้ว่าเขาเริ่มต้นใหม่กับคุณ การรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าภพมีอดีตที่ซับซ้อนเช่นนี้เธอพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองและถามต่อแล้วคุณมาหาฉันเพื่ออะไร ฉันไม่ต้องการกลับไปหาเขาแต่ฉันอยากเตือนคุณว่าภพมีปัญหาหลายอย่างที่เขาอาจไม่ได้บอกคุณฉันแค่ไม่อยากให้คุณต้องเจ็บปวดแบบที่ฉันเคยเป็น มินตราพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความห่วงใย การรู้สึกสับสนแต่เธอไม่อยากฟังเรื่องราวฝ่ายเดียว โดยไม่มีโอกาสได้คุยกับภพเธอตอบอย่างหนักแน่น ขอบคุณที่บอกฉันนะคะแต่ฉันคิดว่าฉันต้องคุยเรื่องนี้กับภพเอง มินตราพยักหน้าอย่างเข้าใจ ฉันแค่อยากให้คุณระวังตัวคุณควรจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่คุณรัก หลังจากมินตราเดินจากไปการรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดความสงสัยและความกลัว ภายในใจของการเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งแม้เธอจะพยายามควบคุมสติแต่ความรู้สึกไม่มั่นคงกลับตีขึ้นมาอย่างรวดเร็วเธอตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทเพื่อระบายความกังวล แกลินฉันมีเรื่องต้องเล่า แกพอจะว่างฟังฉันไหม การพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เกิดอะไรขึ้นเหรอแก เสียงแกดูไม่ดีเลย ลินถามอย่างเป็นห่วง การเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับมินตราและคำเตือนที่เธอได้รับลินฟังอย่างเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ แกไม่ควรด่วนตัดสินใจนะการ ลินเตือน ภพอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่เขายังไม่ได้เล่า แต่แกควรฟังจากปากของเขาก่อนอย่าเพิ่งปล่อยให้คนอื่นมาทำให้แกหวั่นไหวไปหมด การถอนหายใจยาว ฉันรู้ แต่มันยากมากที่ฉันจะไม่คิดมาก ฉันกลัวว่าเรื่องที่มินตราบอกจะเป็นจริง แล้วฉันก็จะต้องกลับมาเจ็บอีกครั้ง แกต้องให้โอกาสภพได้อธิบายถ้าเขาซื่อสัตย์กับแกและเล่าเรื่องทุกอย่าง แกก็ต้องตัดสินใจจากความจริงไม่ใช่จากความกลัว ลินให้กำลังใจ คืนนั้นการใช้เวลาครุ่นคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับภพได้อีกแล้ว หากเธออยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไป เธอจำเป็นต้องเปิดใจและคุยกับภพเกี่ยวกับอดีตของเขา วันถัดมาการตัดสินใจโทรหาภพนัดเขาออกมาพบเพื่อพูดคุยเรื่องที่เธอค้างคาใจ ภพเราต้องคุยกัน การพูดทันทีเมื่อทั้งสองเจอกันที่ร้านกาแฟ ภพมองหน้าเธอด้วยความสงสัย มีอะไรเหรอการทำไมดูเหมือนคุณมีเรื่องเครียด การหายใจลึกก่อนที่จะถามตรงๆ คุณรู้จักผู้หญิงชื่อมินตราไหม เมื่อได้ยินชื่อนั้นภพมีสีหน้าตกใจเล็กน้อยแต่ก็รีบตั้งสติ มินตราเหรอ ใช่ผมรู้จักเธอเราเคยคบกันมาก่อน แต่มันจบไปนานแล้ว การมองภพอย่างไม่วางตา แล้วทำไมเธอมาหาฉัน เธอบอกฉันว่าคุณไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดกับฉันเธอเตือนฉันว่าคุณอาจมีปัญหาที่ปิดบังไว้ ภพถอนหายใจลึกและเริ่มพูดอย่างจริงจัง ผมไม่เคยคิดจะปิดบังอะไรคุณหรอกการแต่ผมยอมรับว่าผมไม่ได้เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของผม ผมกับมินตราเคยคบกันและมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี เราต่างคนต่างมีปัญหาส่วนตัวที่ทำให้เราเข้ากันไม่ได้ผมไม่เคยกลับไปหามินตราหลังจากเราจบกันไป การฟังด้วยความสงสัย แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าคุณจะทำให้ฉันเจ็บเหมือนที่เธอเคยเจอ ภพมองตาการด้วยความจริงใจ เพราะในอดีตผมเคยทำผิดพลาดหลายอย่างผมไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเอง และกับเธอและนั่นอาจทำให้เธอยังคงโกรธผมอยู่ผมไม่อยากให้คุณต้องมาเจอสิ่งที่แย่ๆแบบนั้น การนั่งเงียบไปครู่หนึ่งเธอพยายามประเมินสิ่งที่ภพบอกเธอรู้ว่า เธอจะต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อใจภพและให้โอกาสเขาอีกครั้งหรือไม่ คุณสัญญาว่าจะไม่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกใช่ไหม การถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ภพจับมือการ ผมสัญญาการผมรักคุณจริงๆ และผมจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีก การพยักหน้าเล็กน้อย ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้งแต่คุณต้องซื่อสัตย์กับฉันทุกอย่าง ภพยิ้มอย่างโล่งใจ ผมสัญญา ทั้งคู่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังจะก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น แม้อุปสรรคจะมีมากมาย แต่พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญมันด้วยกัน